มาตัวต่อมาเป็นไรคางินะฮะหรือตัวชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันผมจำได้เป็นไรคางิเนาะตัวนี้ราคาประมาณ สามพันหกร้อย นะอย่างที่บอกไปนะแพงชิบหายเลยนะฮะมา skill แรกนะครับผมจะเป็นการจับปุ๊บแล้วก็ไถไปกับพื้นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะทุ่มลงอีกทีนึง อืมแล้วก็จะ down slam นะเราต่อยต่อได้นะไอ้ท่านี้ ต่อมานะฮะท่าที่สองจะเป็นการจับเหมือนกันนะครับแล้วก็จะทุ่มลงอย่างนี้แล้วก็ต่อยต่อได้เหมือนกันนะครับ ส่วนท่าที่สี่เนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าไป ปรับอย่างนี้นะครับผมซึ่งจะ knockback ด้วยนะยี่สิบ damage บล็อกแตกนะท่านี้ส่วนท่าที่สี่นะฮะจะเป็นการ buff damage ขึ้นมานะฮะ อ่ะทีละห้านะปกติต่อยทีละสี่นะครับแล้วก็จะมี ที พี Dash ด้วยนะครับผม คือถ้าเกิดโดน combo มันไปเนี่ยชุดเดียวตายแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดไม่เปิดไอ้ skill สี่เนี่ยมันก็จะชุดเดียวไม่ตายนะครับโอเคเรามาดู skill บล็อกแตกกันนะฮะ skill แรกนะครับ อ่ะบล็อกได้นะสองบล็อกได้นะครับส่วนสามนี่น่าจะบล็อกแตก อ่ะบล็อกแตกท่าเดียวนะไม่ knockback ด้วยนะเออถ้าโดนอีกทีก็ตายเลยนะเพราะว่าอะไรครั้งนี้มัน combo แรงชิบหายเลยนะครับแถม combo โคตรง่ายอีกนะเดี๋ยวผมขอลอง buff กับ skill สี่ก่อนนะมันจะบล็อกแตกเหรอวะอ๋อลืม อ่ะบล็อกได้อ่ะฮะบล็อกได้นะครับมาทีนี้ร่างโหมดนะครับ จะเป็นการแปลงร่างคล้ายๆขี้รัวเลยนะฮะเหมือนขี้รัวเลยท่าแรกนะครับผมจะเป็นการกระโดดหมุนตัวแล้วก็ down slam ลงมาอย่างนี้นะฮะสามสิบ damage นะไม่แน่ใจว่าต่อ combo ได้เปล่านะ ท่าที่สองนะครับคืออะไรวะอ๋อคือการจับแล้วก็โยนนะฮะแล้วก็ down slam มาอย่างนี้นะครับ อันนี้ต่อ combo ได้นะ damage เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่โคตรแรงเลยเชี่ย ท่าสามนะฮะจะเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยนะเดี๋ยวขอตัวไม่ตายเออเนี่ยแล้วก็จะต่อย combo อย่างนี้นะครับ อืมอันนี้ก็แรงเหมือนกันนะคืออะไรครั้งนี้มันแรงมากเลยนะครับดูดิ ส่วนท่าสี่นะฮะจะเป็นการจับเปลี่ยนแล้วก็ knockback ออกไปนะครับผมประมาณนี้นะฮะร่างโหมดมาทีนี้เรามาดู skill บล็อกได้กับบล็อกไม่ได้กันนะฮะ skill แรก บล็อกแตกนะครับอ่าฮะ skill สอง บล็อกได้นะฮะอ่า skill สี่ก่อนบล็อกได้นะครับ skill สามน่าจะบล็อกแตกนะ อ่าบล็อกได้นะครับอืมประมาณนี้ฮะอะไรครั้งนี้